سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الحج حج محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين والمسلمات عباد الله اتقوا الله พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราทั้งหลายจงขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่จนกระทั่ง เรานั้นจะได้ก้าวเข้าสู่เดือนอันประเสริฐ นั่นคือเดือนซุลฮิจญะห์ในช่วงของ10วันแรก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เรากำลังจะ เข้าสู่ประตูแห่งความประเสริฐ ประตูแห่งความจำเริญ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความเมตตากับเรา เป็นวันที่ประเสริฐกว่าวันอื่นๆ เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ เป็นวันที่มีเกียรติ เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความจำเริญเกิดขึ้นในวันดังกล่าวนอกเหนือจากวันอื่นๆ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า วัลฟัจร วะลายาลิลอัชร ขอสาบานต่อรุ่งอรุณ และขอสาบานต่อ ค่ำคืนทั้ง10คืน บรรดานักวิชาการได้ให้ความหมาย ของ10คืนนี้ กอละอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาวะฆอยริฮิ ฮิยัลอัชรุลอวัลมินซิลฮิจญะห์ ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส และบรรดาสหาบะห์ท่านอื่นๆบอกว่า อายะห์อัลกุรอาน โดยความหมายของอายะห์นี้ เจาะจงไปที่10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เพราะฉะนั้น ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ที่ถูกกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน จึงเป็นวันที่ประเสริฐ แต่ในบรรดาอุลามะ ก็ยังให้ความเห็น ที่ต่างกันออกไปอีกว่า อัยยุลอาชะรอยเนอัฟดอล ในช่วงของ10วัน แรกแห่งเดือนซุลฮิจญะห์ กับ10วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เดือนไหนมันมีความ สำคัญมากกว่ากัน วันไหนมันมีความพิเศษมากกว่ากัน วันไหนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความยิ่งใหญ่กว่ากัน วะฟีเกาลิญะมาอะตินมินัลมุฮักกิกีนมินอะฮลิลอิลม์ บรรดานักวิชาการ ได้บอกว่า อินนัลอัชรัลอัยยามิลอวัล มินชะฮริซิลฮิจญะห์ ฮิยะค็อยรุลอัยยามิสซะนะฮ์อะลัลอิตลาก แท้ที่จริงแล้ว10วันแรก ของเดือนซุลฮิจญะห์ ก็คือช่วงเวลากลางวันที่ดีที่สุดในรอบหนึ่งปี วะอินนัลอัชรัลลายาลีอัลอาคีร มินชะฮริรอมฎอนฮิยะค็อยรุลลายาลีอัสซะนะฮ์อะลัลอิตลาก และ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ในช่วงเวลากลางคืนของมันก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบหนึ่งปีเช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อินนัลอัชรัลลายาลิลอาคีเราะห์มินชะฮริรอมฎอน ฮิยะค็อยรุลลายาลีลิอันนะฟีฮาไลละตุลกอดร ใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เราจะได้พบกับคืนไลลาตุลกอดร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ใครที่ทำความดีในคืนไลลาตุลกอดร์ เขาจะได้รับภาคผลที่เพิ่มพูน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ส่วนใน10วันแรกแห่งเดือนซุลฮิจญะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน โดยที่ให้1ใน10วัน มีเยามิอารอฟะห์ มีวันอารอฟะห์ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าผู้ใดที่ถือศีลอด เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะได้รับการอภัยโทษในความผิดบาป นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานไว้กับวันเวลาที่พระองค์ทรงสร้าง ด้วยกับความดีที่นอกเหนือจากวันอื่นๆในหนึ่งปี พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราจะเห็นได้ว่า ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พ่อค้าและนักธุรกิจ ในดุนยา และพ่อค้านักธุรกิจในโลกแห่งอาคิเราะห์ ยุซัมมาตุจารุดดุนยา วะตุรจาดุลอาคิเราะห์ เขามีความคิดที่แตกต่างกันออกไป พ่อค้าในโลกดุนยา เมื่อถึงช่วงเทศกาล เขาจะตะเตรียมสิ่งที่มันจะขายออกไปได้ เขาจะตะเตรียมโปรโมชั่น เขาจะตะเตรียมส่วนลดเขาจะตระเตรียมวิธีการขายในช่วงเทศกาลเพื่อให้สินค้าของเขานั้นได้ถูกขายออกไปอย่างดี และเขานั้นได้รับกำไร แต่ตุจารุลอาคิเราะห์ พ่อค้านักธุรกิจแห่งโลกอาคิเราะห์ เขาจะใช้ช่วงเวลาแห่งเทศกาล ในการกอบโกยคุณงามความดี ในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้มันมีความแตกต่างกัน สำหรับบุคคลสองบุคคลที่ประกอบอาชีพเหมือนกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่ถูกกล่าวไว้ในซอฮีฮุลบุคอรี วะกอยริฮีอันอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มามินอายามิลอามัลุศศอลิฮ์ ฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอายาม ยะนีอัลอัชรุลอวัลมินซิลฮิจญะห์ ท่านอิบนุอับบาสกล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่า ไม่มีวันใดที่อามันที่ซอและห์ จะเป็นที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากกว่า10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ สิ่งนี้เป็นสิ่งยืนยัน ถึงความประเสริฐที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับวันเวลาที่พระองค์ทรงสร้าง กอลูยารอซูลุลลอฮ์ บรรดาซอฮาบะห์ ได้ตรัสได้กล่าวถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงวันดังกล่าวว่าการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังดีไม่เท่ากับอามาลุสซอและห์ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์หรอกหรือท่านรอซูล กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลกล่าวตอบว่า วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ถึงแม้จะเป็นการญิฮาด ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตาม มันก็ไม่เทียบเท่ากับอามัน ที่ถูกกระทำใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ อิลลา เว้นไว้แต่ รอยุลุน คอรอยาบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญะมินซาลิกะชัย คนคนหนึ่งที่ตัวของเขาจะออกไป คนคนหนึ่ง ที่เขาจ่ายทรัพย์สินของเขาออกไป และตัวของเขาก็ไม่ได้กลับมา ทรัพย์สินที่เขาจ่ายออกไปก็ไม่ได้กลับมาเช่นเดียวกัน นั่นหมายถึงเขาตายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทรัพย์สินของเขาที่ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่ได้เรียกกลับคืนมา นั่นคือภาคผลที่จะได้รับ เท่ากับการงานที่ดีใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วะเกาลินบีนาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม คำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่า มามินอามัลิน ไม่ว่าจะเป็นการงานใดก็แล้วแต่อามุนมุตละกุนยะตะนาวะลุยะมีอุลอามาลิศศอลิฮาต มันเป็นการงานที่ ถูกรวมไว้ทั้งหมดที่ถูกเรียกว่าการงานที่ดีวัตตออาตและการเชื่อฟังต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัซซากิรอตและสิ่งที่จะขัดเกลา ความผิดบาปในตัวเขาให้เขาเป็นบุคคลที่ใสสะอาดวะอันวาอิลกุรบาตและการงานต่างๆที่ดี ที่เป็นการแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับการงานที่ดีจะต้องเป็นงานที่อิคลาส บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการงานที่มุตาบะอะตุนลินบียินามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไปตามรูปแบบการปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ลำดับขั้น ของอามันซอและห์ ของการงานที่ดี อันดับที่หนึ่งคืออามาลุล อามันที่เกี่ยวข้องกับฟัรดู อามันที่เกี่ยวข้องกับฟัรดูที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดมาให้กับบ่าวของพระองค์นั้นได้กระทำ ส่วนอามันที่ดีอันดับที่สองรองลงมาก็คืออัลอามาลุล อันนวาฟิล อัสซุนนะห์ อามันที่เกี่ยวข้องกับการสมัครใจของผู้ที่กระทำหรืออามันที่เป็นซุนนะห์ อามันที่เป็นสิ่งสนับสนุนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เราปฏิบัติ ฟิลหะดีษกุดซี ในหะดีษกุดซี ยะกูลุร็อบบุนา อัซซะวะญัล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลของเรา ได้กล่าวว่า มาตะกอรบะอิลัยยะอับดีบิชัยอินอะฮับบะอิลัยยะมิมมัฟตะรัตตุอะลัย การแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการงานที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรัก ผู้ที่แสวงหาความใกล้ชิดนั้น ก็คือการงานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้เป็นฟัรดูและเขาได้ทำในสิ่งที่เป็นฟัรดูนั้น นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้เป็นลำดับแรก ถึงการงานที่ดี ที่เป็นฟัรดูที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด ต่อมา วะมายะซาลุอับดียะตะกอรบุอิลัยยะบินนวาฟิล ฮัตตาอุฮิบบะฮู การงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักให้บ่าวของพระองค์ได้กระทำรองลงมาก็คือนาวาฟิล คือสุนนะห์ต่างๆคือสิ่งที่เป็นภาคสมัครใจต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขานั้นกระทำตามรูปแบบของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะอิซาอะฮบับตุฮูเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเขา กุนตุซัมอะฮุลลซียัสมะอุบิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จะให้ เขานั้น เป็นผู้ที่ได้ยิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นหูของเขา ที่เขานั้นใช้ฟัง วะบะซอรูฮุลลซียุบซิรุบิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นดวงตาของเขาที่เขาใช้มองเห็น วะยะดะฮัลละตี ยับชุตุบิฮา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็นมือที่เขาใช้หยิบจับสิ่งต่างๆวะริจละฮูอัลละตียัมชีบิฮา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเป็นเท้าของเขา ที่เขาใช้สำหรับเดิน วะอินซาอะละนีลาอุติยันนะ ถ้าบ่าวของเขาคนนี้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้กับเขา วะละอินอิสตาอาซะนีลาอุอิซันนะ และถ้าบ่าวคนนี้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺก็จะปกป้องคุ้มครองเขา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่เป็นฟัรดูคือการละหมาด ละหมาด5เวลา เราจะต้อง ทำการละหมาด5เวลาก่อนการละหมาดสุนนะห์ต่างๆ เพื่อที่จะให้เรานั้นไล่เรียงลำดับความสำคัญว่าสิ่งที่เป็นฟัรดูนั้นจะต้องถูกทำก่อนสุนนะห์ต่างๆการถือศีลอดก็เช่นเดียวกัน การถือศีลอดฟัรดูจะต้องถูกทำก่อนที่ จะถือศีลอดสุนนะห์ การทำฮัจญ์ของเราจะต้องถูกทำก่อนการทำอุมเราะห์ของเรา สำหรับบุคคลที่มีความสามารถ สิ่งที่เป็นวาญิบ สิ่งที่เป็นฟัรดูจะต้องถูกเลือก ในการที่จะทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา และแนะนำเราว่าถ้าหากว่าทำสิ่งนี้ เราจะเป็นบุคคลที่ไม่ทำในสิ่งที่ไร้สาระ และไม่ทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำในช่วงการ เข้าสู่10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือ ฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีลิวัตตักบีรวัตตะฮมีด ให้เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มากๆให้เรากล่าวตักบีรให้มากๆให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ให้มากๆเพราะการกล่าวของเราในทุกช่วงเวลาที่ดีที่สุด มันจะขับไล่การพูดจาไร้สาระของเรา มันจะขับไล่การนินทาของเรามันจะขับไล่การใส่ร้ายของเราเพราะเรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราว่างเว้นจากภารกิจ เรามีสิ่งจำเป็นที่ต้องกระทำ แต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับลิ้นของเราก็คือการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในช่วงของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ยังมีสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินั่นก็คือการเชือดอุฎฮิยะห์ การเชือดกุรบาน ที่เรานั้น ตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับบรรดาฮุจญาตที่ตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาเชือดครับ เชือดวันเดียวกับที่เราเชือดนั่นก็คือวันที่10ของเดือนซุลฮิจญะห์ แต่การเชือดของเขาคือเชือดดำ คือการเสียดำ แต่เราเชือดกุรบาน ซึ่งเป็นวันอีดของเราเนี่ยเชือดในวันที่10ของเดือนซุลฮิจญะห์เช่นเดียวกัน นี่คือการงานที่มันเหมือนกันและเป็นการแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน และข้อห้ามต่างๆพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่ถูกห้าม ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ในหะดีษบทหนึ่ง กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซารออัยตุมุลฮิลาลซิลฮิจญะห์ เมื่อพวกท่านทั้งหลาย เห็นจันทร์เสี้ยว เพื่อกำหนดเวลาของวันที่1เดือนซุลฮิจญะห์ ว่า อารอดะอะฮัดุกุมอัยยุดะฮยะ และคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเราเนี่ย ต้องการที่จะเชือดกุรบาน ท่านนบีบอกกับเราว่าฟัลยุมซิกอันชาริฮิวะอัสฟาริ ห้ามในการที่เรานั้นจะตัดผมและตัดเล็บ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันกับผู้ที่เขาประกอบพิธีฮัจญ์ในขณะที่เขาครองอิหรอมอยู่สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกห้ามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ทั้งหมดนี้ คือความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการ ที่ต้องการจะเชื่อมโยงความเข้าใจให้เรานั้นได้เห็นถึงความสำคัญของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ สิ่งนี้แหละ จะเป็นฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นจะรู้ สิ่งที่พระองค์ทรงวางไว้ให้กับบรรดาบ่าวของพระองค์ได้ดำเนินรอยตาม เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่ดีที่สุด คือช่วงเวลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการที่จะทำให้พิธีกรรมต่างๆนั้น ได้เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของพระองค์ซาลิกะวะมันยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮิฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบ ใครก็ตามที่เขาเห็นความสำคัญถึงชะอาอิริลลาห์ ถึงพิธีกรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดมายังบ่าวของพระองค์ เขาผู้นั้นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเป็นคนที่มีตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะฟิลกุรอานิลกะรีมวะนะฟะอานีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัซซิกรวัลอายาติลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
الله أكبر ولا حول.